สวัสดีครับผม ครับพ่อใหญ่กีครับจากช่อง พ่อใหญ่กี konpataiban นะครับวันนี้พ่อใหญ่กีจะมา ส่วนพี่น้องนะครับ เห็ดซอยปลานะครับเป็นซอยปลานิ่น เห็ดจะไหนจังสีบ่ข้าวนะครับแม่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดนะครับตามขั้นตอน ผมมีกินข้าวพอดีครับพี่น้องนะครับขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามสำหรับการรับชม นะครับทุกท่านนะครับถือว่ามีบุญคุณนะครับผม ขอกราบขอบพระคุณถ้าหากว่ามีสิ่งใดผิดพลาดไปก็ ขออภัยนะครับเด้อนะครับเห็ดซอยปลาจะได้ครับตามไปดูเลยครับ ครับนี่จะเป็นปลานิ่นที่เฮ้า ซอย นะครับหั่นหั่นไว้แล้วก็คั่นด้วยมะกอก นะครับ หั่นด้วยคั่นด้วยมะกอกครับพี่น้อง กับแม่ครัวเพิ่นกำลังเตรียมนะครับคือน้ำซุปเพิ่นปรุงน้ำซุปเลยครับ นะครับปรุงน้ำซุป เอาข้าวคั่ว เอาเกลือนะครับพริกป่น ใส่เข้าไปครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับมะกอกที่เอ่อเนื้อปลาที่เขาคั่นไว้เนื้อปลาคั่นด้วยน้ำมะกอก จะแข็งครับพี่น้องแข็ง แล้วก็มีรสเอ่อมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นข้าวสีบ่มีเลยนะครับพี่น้อง นะครับกลิ่นข้าวสีบ่มีเลย นะครับ คั่น แล้วก็มักไว้ สักครู่นะครับมักไว้สักก่อน นะครับเขาก็รอน้ำเดือด น้ำต้มซุปสิเดือดแล้วหลังจากเขาคั่นมักไว้แล้วเอามาเทราดลงเลยครับพี่น้อง นะครับเทราดลงเลย ครับเขาก็ กดกด เนื้อปลาที่บ่ที่น้ำบ่ท่วมที่น้ำร้อนบ่ท่วมนะครับ อ่าเขาก็ กดแล้วก็มักไว้ น้ำอุ่นไว้ จักข้าวหนึ่งครับพี่น้อง นะครับจักข้าวหนึ่งจากระยะหนึ่งประมาณจัก อ่า สามนาทีพี่น้อง ประมาณสามนาทีนะครับเขาก็มาคุย คุยคุยเบิ้งเนื้อเพิ่นแข็งหรือยังเนื้อที่แข็งปัดเลยพี่น้อง เนื้อที่แข็งนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเนื้อแข็งได้ที่ว่ามันสุกดีแล้วนะครับเราเบิ่งว่ามันสุกแล้วเขาก็ เทน้ำ เทน้ำที่ลาลงกลับคืน หม้อคือเก่านะครับเทน้ำซุป มาแมนนะครับเทน้ำต้มกลับคืนคือเก่านะครับ เพื่อจะได้อุ่น นะครับ อ่าเพื่อจะได้อุ่น จากนั้นเราก็จะได้ ปรุงนะครับนี่พริกป่นเมื่อกี้ใส่ข้าวคั่วนะครับเนาะ ที่นี่ก็เอาพริกป่นลง พริกป่นนี่ ผู้มักเผ็ดก็ใส่ ตามชอบใจละครับ นะครับพริกป่นใส่เข้าไปก็ซิมเบิงน้ำครับ ซิมเบิงน้ำ นะครับรสชาติจากนั้นก็ใส่ผงชูรส ผงชูรสใส่ตามความเหมาะสมตามความพอใจของเฮานะครับผู้ใดบ่มักกะบ่ใส่พี่น้อง นะครับน้ำปลาหยดลง น้ำปลาเฮาก็ใส่บ่หลายนะครับ เพราะว่าเฮาใส่เกลือ มาก่อนหน้านี้แล้วจากนั้นเฮาก็ นำน้ำที่ปรุงไว้นะครับมาเทราดเลยครับเทราดลงเนื้อปลาเลย นะครับ ครับเทราดเลยพี่น้อง นะครับบ่ต้องข้นหลายครับพี่น้อง บ่ต้องข้นหลาย นะครับอ่า เราก็นำต้นหอมนะครับเครื่องเฮานี่แหละ เอามา โรยโรยลงเลยนะครับพี่น้อง นะครับโรยลงเลยจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนิดนึงแต่ว่าบ่คนแห้งนะครับคนแห้งเนื้อเพิ่นจะ อ่า เปื่อยนะครับจะกลายเป็นลาบกลายเป็นหยังไปนะครับ อ่า ก็ซิมเบิงรสชาติถ้าบ่พอขาดอิหยังเราก็เพิ่มเติมเอากับพี่น้อง นะครับ ได้ หน้าตาจังซี่แหละครับ ครับพร้อมที่จะเสิร์ฟพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มาอ่า ปรุงนะครับปรุงน้ำซุปนะครับเอาใบตะไคร้ออกซะก่อน ปรุงน้ำซุปครับพี่น้อง ปรุงน้ำซุปใส่ต้นหอมใส่หอมที่เฮาหั่นไว้นั่นละ นะครับก็ซิมเบิงรสชาติ ครับซิมเบิงรสชาติ รสชาติรสชาตินะครับ เอาตามความ พอใจของเฮาแล้วครับ นะครับ ตามความพอใจนะครับ อ่า กะ เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนของต้มนะครับ